สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกและก็ท่านที่มีเสียงเพลงในหัวใจ ทุกทุกท่านนะครับ ช่องแห่งความบันเทิงนะครับ ภายใต้คอนเทนต์เสพดนตรี ก็นำเสนอบทเพลงบรรเลงนะครับ ซึ่งเป็นคลิปต้นฉบับเป็นคลิป original นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับการทำงานและมีความสุขกับการรับฟังเสียงเพลงนะครับ